ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เจอกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็ได้นำตัวเลขคัดเน้นๆ มาฝาก FC ทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นต้องขอชี้แจงก่อนนะคะว่าทางช่องของน้องมีโชคเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอตัวเลขเท่านั้นนะคะ ไม่ชี้แนะหรือแนะนำการพนันแต่อย่างใดนะคะ วันนี้ก็ได้คัดเน้นๆ มาให้ แล้วก็เลขเพิ่มเติมจากสำนักหลายๆ ช่องนะคะ เดี๋ยวมาทวนกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรมั่งนะคะ เพื่อกระชับตัวเลขขึ้นมา มันจะได้เข้าใจแล้วก็ชอบตัวไหนเราก็จัดนะคะ เดี๋ยวแอดให้ดูเลยนะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะคะ สำหรับคนที่ติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในทางช่องของน้องมีโชคด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ นี่ของเลขปู่เจ๊กนะคะ ที่บอกนาคน้อยนะคะ ซึ่งเป็นร่างสื่อจากปู่เจ๊กมาบอกเลขผ่านทางนาคน้อยนะคะ งวดที่แล้วก็เข้านะคะ งวดที่แล้วเข้าที่ 5796516 นะคะ งวดนี้ปู่เจ๊กก็มาบอกรางวัลที่ 1 เมื่อคลิปก่อนนะคะ หกตัวค่ะ มีเลขท้าย 374 นะคะ แล้วก็มาบอกลุงต้อมนะคะ บอกลุงต้อม โอ้ย พัดลมแรง ปู่เจ๊กบอกว่า อั๊วคุมเกมเอง อั๊วจะให้ออก 874 นะคะ และตัวกัน 729 นะคะ ส่วนตัวล่างนี่ 38 ยังเหมือนเดิมนะคะ ว่าเลขอยู่บ้านอั๊ว ซึ่งศาลปู่เจ๊กก็เป็นหมายเลข 38 อยู่นะคะ ยังเหมือนเดิมค่ะ เพิ่มเติมก็คือ ปู่เจ๊กจะบอกให้ออก 874 นะคะ ต่อไปค่ะ เลขคนฝันแม่นนะคะ พี่สายพินค่ะ สี่งวดติดแล้วนะคะ นี่งวดที่ 5 นะคะ งวดที่แล้วเข้าที่ 1661 นะคะ นี้พี่สายพินก็ฝันว่าบ้านเลขที่ 31 เข้าที่บ้าน เข้าห้องน้ำบ้านเลขที่ 15/1 นะคะ ซึ่งคลิปล่าสุดนี้คือฝันซ้ำนะคะ ฝันว่าได้ของ โทษค่ะ ฝันว่าได้ข้าวของมาเต็มบ้านเลยนะคะ ก็คงจะฝัน คงจะมาย้ำตัวเลขให้นะคะ ไม่ 31 ก็ 15 นะคะ ก็พิจารณาดูนะคะ มันเป็นเพียงแค่ความฝันเนาะ ถ้าใครที่ติดตามจากช่องใหญ่นะคะ โชคดีชาแนลนะคะ ก็จะรู้ว่าพี่สายพินก็ฝันแม่นนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ต่อไปเลขปู่นาคนะคะ ปล่อยต่องวด32นะคะ32แล้วก็ต้อง23ด้วยเนาะ และมีเพิ่มเติมค่ะ มีเพิ่มเติมปู่ที่ปู่นาคไปทำบุญนะคะ ได้ตัวเลขที่บาร์โค้ดนะคะ6848448ตรงกับบ้านเลขที่สถานธรรมนะคะ แล้วก็มี51ค่ะ ส่วนรอโค้งสุดท้ายวันที่30นะคะ เดี๋ยวจะนำเสนออีกนะคะวันที่30ค่ะ ปู่ก็ จะ ทำพิธีของเงิน ห้างนะคะ วันที่30ค่ะ ต่อไปปู่กำแสนนะคะตัวเลขยังคงเหมือนเดิมนะคะ เอสเพิ่มเติมเอสดูจากคลิป ช่องใหญ่นะคะของคุณประวัตินะคะ ซึ่งวันที่ยกดวงนะคะเลขธูปสวยงามมากค่ะ ตัวเลขชัดเจนมากนะคะ3517ค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ตัวเลขของปู่ก็เหมือนเดิมนะคะ826กับ96นะคะ ปู่38เน้นมาแล้วนะคะปู่38 3ตัวเน้นที่567 576กลับไปกลับมาเนาะ และล่าง วงให้ที่71นะคะ ใกล้วันแล้วนะคะต้องพิจารณาตัวเลขดีๆเนาะการลงทุนมีการเสี่ยงนะคะ อันนี้ต้องนำเสนออีกรอบนะคะเพราะว่าเขา คุณประหัตจากช่องใหญ่นะคะเขาฝันแม่นนะคะงวดที่แล้วฝันว่าล่างออก16นะคะ พอดีงวดนี้เขาก็ฝันอีกนะคะเอ็กเลยนำเสนอต่อนะคะ นี่เลขสูตรนะคะที่ต่องวดแล้วนะคะและเลขฝันนะคะฝันว่า คนแก่มาบอกนะคะ942ล่าง18นะคะ ตอนนี้ดังมากก็คือ1771อาจจะเป็น18ก็เป็นไปได้นะคะ ชอบสำนักไหน สำนักไหนช่องไหนวัดไหนเราก็ตามเนาะ อันนี้ไม่พลาดไม่ได้เลยเลขหลักกิโลนะคะ เข้าทุกงวดนะคะ ก็มี 2079 แล้วก็ 1827 งวดที่แล้วก็ 1650 งวดนี้ก็ทั้ง 1 ทั้ง 7 ก็มีรวมกันก็ทั้ง 85 ทั้ง 72 79 ก็ดังมากนะคะ แค่ซื้อในนี้ก็คงจะถูกแล้วเนาะ แต่ต้องลงทุนเยอะหน่อย ต้องกลับไปกลับมา ส่วนเลขที่ตัวเองชอบนะคะ และก็มาแรงมากนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะว่ามีอะไรมั่งนะคะ ที่แอดชอบนะคะ สามตัวก็มี 874 197 715 แล้วก็สองตัวแล้วจะจับใส่เลยนะคะ ชอบสามตัวตัวไหนเราก็จับใส่เลยนะคะ 15 17 นี่มาแรงมากนะคะ มาแรง 17 79 96 47 47 74 นี่ตอนแรกนี่แรงมากเลยนะคะ คงจะ แต่ตัวนี้ก็คงจะอั้นหมดแล้วนะคะ ลอตเตอรี่ก็ยังมีเหลืออยู่นะคะ ทุกสำนักทุกตัวเลขนะคะ มีหลุดมีเข้านะคะ ต้องพิจารณาดู ต้องมีสตินะคะ การลงทุนมีการเสี่ยงนะคะ การนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เฮงเฮงรวยรวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ